ลุง เป๋นหยังนะบ่าเดี่ยวเนี่ย
<coughs> โอ้ ป้อหนาน ตะคืนหนักไปหน่อย ขำหัวเนี่ย เขาชงเข้ม เขาใส่เหล้าหนักไปหน่อย
ก็หนักก็ยังบาง
โอ้
บ่าเดี่ยวนี้อย่างใด แล้วไปกิ๋นอะหยังมา เนี่ย จริงๆ นะนะ อี่ลุง มันบ่ใจ้เป๋นต๋าเหล้าก้า
ตี้ทำหื้อเมานี่นะ
เออ
มันเป๋นต๋าหยังอะ
ก็ลุงยังบ่กึ๊ดผ่อ อย่างน่ะหันบางคนเนาะ เหล้า โซดา โค้ก น้ำแข็ง อย่า
เมาเนาะ
เมา
อ๋อ
เออ มาเจ๊ามาแห้งแหม แหม บางคนก็กิ๋นเหล้า น้ำแข็ง โซดาล้วน
เมาก่อ
เมา เมา นะ อันก็บางคนก็เหล้า น้ำ โซดา น้ำแข็ง อย่า
เมา
เมา อย่า โอ้ย ขนาดเบียร์ ลุง เขากิ๋นเบียร์ใส่น้ำแข็งนี่นะ
เบียร์
โอ้ เขาก็ยังเมา หนานว่านี่นะ มันใจ้เกี่ยวอันนั้นเนาะ มันเป๋นต๋าน้ำแข็งนะ
น้ำแข็งทำหื้อเมากะ
เออ นะ สงสัยนะ ลุงว่า ตะคืนลุงกิ๋นน้ำแข็งก่อ อ้อ
กิ๋น ใส่น้ำแข็งกู้อย่างอะ
เออ มันเป๋นต๋าน้ำแข็งนะ มันใจ้ต๋าเหล้า มันใจ้ต๋าเบียร์ โอ้ หนานว่านะ สรุปแล้วนี่นะ
เออ
มันเป๋นบ่เกี่ยวกับส่วนผสม มันเป๋นต๋าน้ำแข็งนะ เข้าพรรษานี่นะ หนานว่านะ เฮาย่างน้ำแข็งหื้อจะดี
น้ำแข็งทำหื้อเมากะ
โอ้ ก็ย่ำผ่อ สะปะสะเปดหมู่นี้ตี้ว่ามานี่นะ มันเป๋นต๋าน้ำแข็งล้วนๆ
ใส่น้ำแข็งทุกอย่าง
โอ้ ใส่ทุกอย่างใส่น้ำแข็งลู แม่นว่า อ้อ ลุงว่าก่อ หนานตึงว่าละ เป๋นต๋าน้ำแข็ง
<laughs> เออ เข้าพรรษานี้ย่างน้ำแข็งงด
ย่าง งด งด งดน้ำแข็ง